อ่ะละครับก็สวัสดีคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับแล้วกลับมาในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็ <laughs> จะมาเปิด Lucky Block ไม่ใช่ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Data Pack กันอีกแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย
เฮ้ย
Data Pack มันจะเจ๋งนิดนึงเว้ยบอยเพราะว่าอะไรเพราะว่า Data Pack วันนี้เนี่ยมันแตกต่างจากทุกอันเลยเว้ยเพราะว่า
ยังไง มันเป็นยังไง
Data Pack อันนี้เนี่ย
ไหน ยังไงทำไม
เพราะว่า Data Pack นี้เนี่ยเราจะต้องขุดไฟเว้ยบอยใช่เราต้องขุดไฟเพื่อที่จะได้ของ โอ พี มาไม่ใช่ไฟอันนี้หมายถึงไฟแช็กสิหมายถึงแบบไฟที่เป็นบล็อกในนรกเลยอ่ะเออแต่ที่
อ้าวเอาไม่ใช่เหรอ เอองั้นเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวไปนรกแล้วกัน
แต่ทีนี้เนี่ยผมแบบไม่อยากให้มันง่ายเกินไปก็เลยแบบว่าจะให้เราหาของเองส่วนกติกาก็เหมือนเดิมเลยเนาะก็เผื่อช่องบอยใครยังไม่รู้เนาะก็คือว่าเราเนี่ยจะจับเวลา สิบสอง นาทีนะครับให้ให้เวลาในการหาของแล้วก็หาแร่เพชรมานับกันแร่อะไรก็ได้ที่เป็นแร่นับหมดเลยแล้วก็หาของมาสู้กันเดี๋ยวผมจะจับเวลา สิบสอง นาทีแล้วนะวิธีฆ่าไฟแช็กก็ไปหาเหล็กแล้วก็ gravel ไอ้กรวดแหละเออมาพร้อมหรือยัง
เออมาพร้อมละ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยครับจับเวลาได้สิบสองนาทีโอเค
โอเค เอาไม่มีอะไรก่อนดีกว่ากูลืม
โอเค <laughs> ไม่มีอะไรในกล่องไอ้กล่องอะวางเขาแบบจะให้มานับแร่ตรงนี้เฉยๆ
อ๋อ
เออหุยบอย
เดี๋ยวมันก็ลืมจุด
บอยก็ฉลาดดีเหมือนกันนี่นึกว่าบอยจะไปตัดต้นไม้ที่อื่นนึกว่าจะไปตัดหมู่บ้าน
แต่
เอ บี ซี
ตอนแรกกูจะไปไกลนู่นเลย
ซึ่งผมบอกเลยว่าไฟเนี่ยมัน drop ของแบบ โอ พี แบบ โอ พี แบบจริงๆ
มันจะขนาดไหนกันเทียววะเฮ้ย
เอ อ โอเคปึ๊บโอเคปึ๊บแล้วก็อันนี้เออนี่ได้ไม้มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก่อน <laughs> โอเค
หมอทำอะไรวะ
เปล่า
ทำอะไรอ่ะ
มาครับแล้วก็ลงไปขุดแร่กันเลย มากูคราฟที่ขุดเออมึงก็ต้องหาแร่เหล็กเปล่าวะ
เฮ้ยกูแรกเลยเหรอ ไม่หาได้ปะ
ไม่หามันก็ไม่ได้สิ
หรอ
อ่ะโอเคผมขุดหินแล้วทำการอัปเกรดเดี๋ยวมึงอัปเกรดมึงได้อะไร
ฮะ
มึงได้อะไรยุคหินมึงเข้าไปยุคหินแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะขากูต้องอ้ายกูต้องมาเสียค่าโต๊ะขาใหม่อีก
yes ผมลืมหมดทุกคนเนี่ยละ
อัปเกรดอัปเกรดมึงลืมอะไร
เอ้ยไม่บอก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 คุณผมบอกคุณดูคุณรู้ดิ
ลืมอะไรวะโอเคไม่รู้ไม่รู้
เอาไม่พอเบล
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเร็ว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 โอเคครบแล้วแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็เผาเผา
เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บป่ะเฮ้ยปึ๊บปึ๊บอะไรวะ
ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็อ่าโอเค <laughs> เออบอยแล้วอีเตอร์ไม้มันเอาเป็นเชื้อเพลิงได้หรือเปล่าวะเออเอาได้โอเค
เออ ได้
เพราะว่าไม้กูแล้วไม่ใช่อะไรมึงได้เหล็กก็เหรอ
yes หากลัวแล้วนะ
อ่ะงั้นผมเอาแค่นี้แล้วกันเพราะว่ายังไงดีล่ะเพราะว่าถึงเราไปขุดกรวดใช่ไหมเอ้ยหมายถึงว่าเราไปเราไปเขาเรียกว่าไงนะไปขุดไฟมันก็ได้ของ โอ พี อยู่ดีอ่ะอ่ะงั้นเราไปหาเลยดีกว่า
ใช่กูแค่กูกูหาแค่หนึ่งอันแหละมามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
กูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วมาเดินแถวนั้นซึ่งกรวดเนี่ยเอ่อบอยมึงเจอเหล็กเร็วจังวะกูยังไม่เจอเหล็กเลยนะเนี่ย
ประเด็นคือกูลงข้างล่างปุ๊บกูเจอเหล็กเลย
กูต้องหยุดเวลาก่อนหากรวดไปเนี่ยกรวดกูอยู่ไหน เฮ้ย
กูเจอแต่ดินน้ำมันเฮ้ยเจอกูแล้ว
เฮ้ย เอ้ย กรวดเขาอยู่ไหนกรวดคนเดี๋ยวทุกคนด่าผมทำไมมึงไม่ขุดลงไปข้างล่างล่ะคือแบบว่า
ได้แล้ว
อ้าย
เอ้าไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
มันโหลดทับไม่โหลด
อยู่ไหนอะ
ไอที
ฮะ
มึงลืมทับ reload
ทำไมอ๋อเหรอมึงได้ไฟแช็กแล้วเหรอ
เออ เออเอ้าก็ยังไม่ได้
อ่ะ อ้าวลืมสงสัยลืมลงแป๊บนึง โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมลืมลง Data Pack โอเคตอนนี้ผมลงแล้วเฮ้ย
ได้แล้วโอ้โห
เอ้ ยมันได้แล้วอะดอกมาเร็ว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 
แบบคือแบบผมผมชิลมากอะแล้วผมอะผมผมคิดแผนมาเลยเว้ยทุกคน
เฮ้ย โอเคได้แล้วได้แล้ว เออแผนอะไรมึงมึงอย่าบอกนะว่ามึงจะคาบถังน้ำอ่ะเฮ้ยมันได้เพชรแล้ว
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
โอเคนี่ทุกคนเป็นไงจุดไฟปุ๊บขุดปั๊บเป็นไงเออหุ้มฉันด้วยเพชร
โอ้โห
<laughs> คำสาปในการสูญหายไม่เอาใช่ของมันดีมากตอนนี้ผมขอขุดไม้ก่อนเพราะว่าเอาแล้วกูจะวางไม้ทำไมเนี่ย
ของมันดีมาก ตัวนี้ดีกว่า
อ่าแล้วผมก็จะมาคราฟขวานปึ๊บโอเคมาครับขุดต่อ
แล้วก็ปุ๊บคืออะไรหรอ ไอ้คำสาปนี่เป็นผมถ้าถ้าเป็นผมใส่เลยนะเพราะว่าคำสาปถ้าเราเป็นเกาะดีแล้วผมก็ใส่เลย
เหรอครับเหรอครับเฮ้ย
ใช่แล้วครับน้อง
กอดีมากเลยอ่ะเฮ้ย อันนี้เอ่อความคม อันนี้ netherite เขาจุกนกเขาจุกนกไปว่าอะไรบอย
เฮ้ย ไม่รู้ไง
อ้าวซะงั้นเขาจุกนกก็คือว่าแบบว่าเวลาเราตกที่สูงไงโอ้โหแค่นี้ก็ไม่รู้อ้าว
ทำไมต้องเรียกเขาจุกนกอ่ะ
มันก็ได้ pickaxe นี่หว่าก็มันก็ภาษาไทยมันอ่านว่าเขาจุกนกไม่ใช่อ่านว่าอะไรล่ะ โอเค
อ่านว่าเขา นกจุกไม่ได้
เดี๋ยวผมจะเรียงแร่แบบนี้ครับทุกคนนี่ปึ๊บปึ๊บเออเมินอ่าบล็อกทองนี่ละกันบล็อกทองเราก็คงไม่ได้เยอะหรอกก็ใส่สองช่องแบบแบบนี้แล้วก็ netherite ปึ๊บ
โดนมือด้วย พูด พูดอะไรไม่พูดอะไร
ไม่รู้ไม่รู้กูเรียงของอยู่แต่ถ้าเราเรียงของนี่คือเราจะอ่านได้ของน้อยมากเลยนะครับทุกคนเออบอย ถ้าเราจุดไฟแช็กไปเรื่อยไฟแช็กมันก็พังได้นะเว้ยกูลืมไปเนี่ย
นะ แกก็จะโง่สิ
เราก็เรียงแร่ประมาณนี้ละกันอันนี้เป็นเสื้อทนไฟ
แต่นะตอนแรกตอนตอนแรกผมตอนแรกอ่ะผมคิดแผนแล้วแหละแต่ว่ายังขาดทรัพยากรมาเดี๋ยวนะ
แต่ว่าผมมีเทคนิคที่แบบว่าเราจะได้ของเร็วกว่านั้นนะครับทุกคนก็คือว่าทำแบบนี้
ยังไงครับเป็นยังไง
ปึ๊บอ่าแล้วทีนี้เราก็ไปหานั่นนะครับทุกคนไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวเราไปหาก่อนแล้วกันเดี๋ยวทุกคนบอกเนี่ยเสียเวลาไม่รีบหาของเออทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอไปหานั่นก่อนอ่ะหลังจากนั้นก็ปึ๊บนะครับอ่ะ
โอ้โอ้ค้างค้างค้าง
แล้วก็เอาไฟแช็กมาหลังจากนั้นก็จุดอย่างนี้นะครับทุกคน
อืม
นี่จุดไปเลยทุกคนถามว่ามึงจะจุดทำไมเป็นไงจุดก็เป็นอย่างนี้ครับ
จุดยัง เออ
หรือว่าเทคนิคง่ายกันก็คือว่าทำแบบนี้เนี่ยปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วก็อย่างนี้ดูนะปึ๊บเห็นไหมเห็นไหมเป็นไงเออฉลาดท้าทายด้วยน้ำแข็งถังน้ำแข็ง
<chuckles>
ฮะ มึงไปเจอถังน้ำแข็งได้ไงคืออะไรวะ
ฮะ คืออะไรวะ
ไม่รู้ไม่รู้นี่นะครับเป็นไงโอ้โห
อะไรวะได้อะไรอ่ะ
ทำไมกูฉลาดจังเลยวะเนี่ยโอ้โห
อะไรวะอะไรวะ
กูนี่โคตรเก่งแล้วจริงเนี่ยโอ้ยไม่อยากจะชมตัวเอง แล้วประเด็นแม่งอยู่ข้างๆกูมันก็เห็นกูสิวะอย่างนี้โอ้ยเทคนิคกู
ไม่ไม่ดูหรอกไม่ดูหรอก
เออมึงอย่า
เราไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกขี้ก๊อปอ่ะ
อย่าให้เห็นมึงดูนะ
เราเราไม่ใช่พวกขี้ก๊อปไอเนี่ยอืม
จ้า อันนี้โชคลาภกูโอ๊ยกูจะตายเออบอย
ไอ้นี่ก็จี้จังเลย
กูขาดอาหาร
เออกูก็คาน
<laughs> อ่ะ ตอนนี้เรายังเหลือมันมีมัน
โอ้กูกระตุกอ่ะ
drop บล็อกอะไรอีกวะ โอ้โห ตอนนี้เหลือเวลาอีกห้านาทีแล้วทุกคน
อะไรวะ
โอ้โห
เหลือห้าทีเออ
ว้าวโอ้
เอา
โอ้โห อ้าวโอ้ยอาจจะแหลกหน่อยแต่คุ้มแต่คุ้มกูบอกเลยคุ้มใครบอกไม่คุ้มกูจะกูจะไม่บอกหมก
แบกแม่งแบกแม่งเลยละกัน
อ่ะนี่ไงกูเจอแล้วของที่กูหาเผื่อทุกคนถามว่าหาอะไรก็หาไอ้บล็อกนี่แหละเนี่ย แล้วก็ปึ๊บปึ๊บอ่าโอเค นี่แล้วก็เก็บปึ๊บปึ๊บ
อ้ามันแตกแล้ว
เอ อ โอ้ยอ่ะบอยกูว่าของเราอาจจะเต็มเร็วเดี๋ยวกูเสกไอ้นั่นได้ให้นะ
ฮะ
Ender Chest ให้เพราะว่าเราจะได้เก็บแร่ได้เลยครับทุกคน ถึงผมจะเสียเวลาพิมพ์ Ender Chest เนี่ยแต่ผมคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแพ้อีกไม่เอาดีกว่าหลังจากนั้นเราก็ไปเก็บต่อกันทุกคนว้าวทุกคน
อะไรวะ
โอ้ไม่โอ้ยอยากพูดคำหยาบมากเลยเอาจริงโอ้โหคือแบบ
อะไรวะมันได้แล้วทุกคน
มันคุ้มจังวะ
อะไรวะได้อะไร
มันแบบมันเยอะเกิน โอ้ย
โอ้ใครดักเฟซใครดักเฟซกูมาตอนนี้
กูคงชนะอีกแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวไปไล่อีกสามนาทีแล้วเด้อวู้ว่ายน้ำเก็บชิวๆบอยทำไรหยอ
ไม่บอก
อ่ะตรงนี้ต่อเออปึ๊บปึ๊บเอ้ยนี่ต้นใหญ่อุ้ยเผลอหลุดเผลอหลุดชิบหายแล้ว
อ๋อมันไปเผาเหรอ
โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเรียบร้อย เผาอะไร
ไปเผาต้นไม้เหรอ
ไม่ กูจะตัดต้นไม้ <laughs> เดี๋ยวนี้มันต้นใหญ่แล้วมันขึ้นไม่ได้เออบอย
ฮะ
ตอนนี้บอยได้แอปเปิลทองชาร์จบ้างหรือยังอ่ะ
ได้แล้ว
เอาเหรอแต่ดูแล้วมันไม่น่ามีโทเทมนะคิดว่ากูเข้าใจถูกไหม
เออกูก็ยังไม่ได้เลยแต่ว่าตอนเนี้ยได้ข่าวว่าอยากได้ไฟอ่ะก็เลยมานรกซะหน่อยละกัน
เออ อ้าย หรอหรอ
คือแบบนะ
อืมนะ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 
แล้วกว่าจะมาแล้วกว่าจะมาได้แล้วกูมาตั้งนานแล้ว
อ้าวโอ้ย โอ้ยทุกคนไม่ต้องตกใจไปกับผมนะครับทุกคน
ให้ไอทีตกใจคนเดียวครับ
ใช่ครับทุกคนถามว่าพี่มึงจะเป็นมึงจะเป็นอะไรนักหนาทำไมพูดสักทีก็เดี๋ยวมันมีรู้เออแค่นั้นแหละ
<chuckles> เดี๋ยวมันมีรู้อะไรเหรอวะ
ใช่
กลัวเรารู้เพนเหรอ
เหล็กเราเต็มแล้วบอกทุกคนเหล็กเต็มทำไงครับเสกโต๊ะคราฟสิครับทุกคนแล้วก็มาคราฟเหล็ก
ครับซิ่งเลย
ใช่แล้ว
เฮ้ยหมดแค่หมดเวลายังเหลืออะไร
เหลืออีกหนึ่งเหลือสิบสิบแปดวิ
โอ้โห
อ่ะ สิบแปดวิกูต้องลงไปลงกันมาไปเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมรอเวลาหมดแล้วกันแค่นี้ดาบเออไอ้ดาบกูชิบหายแล้วดาบกูเออไม่เป็นไรเอาดาบแค่นี้ก็ได้วะ เฮ้ย เหนื่อย แหกปากเอ้ยบ่นทั้งวันไม่ใช่แหกปาก <laughs> เออแหกปากได้แล้วกัน
แหกปากเลย
เรียบร้อยครับหมดเวลาแล้ว
อ่า
อ่ะละครับเดี๋ยวผมจะดึงพี่บอยมาหาผมมานะอ่าพี่บอยมาเลยอ่ะละครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับบอยมันงงว่าทำไมมันแหลกนะครับคือผมดึงมาแล้วแบบว่าแบบคือแบบจนเกมมันค้างเอาเป็นว่ามึงดูไว้เลยนะตรงแถบเนี่ยคือแบบว่าแบบมันเต็มไว้ด้วยแบบกล่องแบบเยอะมากๆอะพี่แค่แบบมึงเผาต้นไม้ไม่ใช่แบบโง่ไปลงว่าลงเข้าใจป่ะ
คือคือเข้าใจไหมว่าคือคอมกูไม่ได้แรงอ่ะกูก็เลยไม่คิดว่าการที่เผาต้นไม้แล้วกูกระตุกกูก็ไม่สนุกปะวะ
แล้วกูดึงมันมาแล้วกูแบบขอแบบมันแบบตรงเนี้ยคือแบบมันไม่มีมันแทบไม่เห็นดิเลยคือแบบมันเป็นแร่เต็มไปหมดเลย
นายได้คอนเทนต์ป่ะล่ะเออนายได้คอนเทนต์ป่ะล่ะ
ทำไมกูจะไม่ได้คอนเทนต์เผาต้นไม้ไง
เออได้ต้นไม้แล้วก็ไปนรกอะไรสนใจกว่าอันไหนน่าสนใจกว่า
ไม่ไม่ได้โง่ลงไปลงคนมึงไง
อ่ะก็ได้ลงนรกอย่างนั้นกูก็เป็นคอนเทนต์ลงนรกไงเออ
ครับครับอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปรับแร่กันดีกว่าปะกลับบ้านกันมาครับเราก็ใส่แร่ไปในกล่องเลยโอเคแร่ก็อย่าลืมแตกไฟนะอุ๊ยบอยกล่องไม่พอว่ะ อุ๊ยแร่บอยมีแค่นี้เหรอ
โอ้ เออคันกับเกาอัน
อ๋อ <laughs> ว้ายมึงจะใส่ไปเยอะทำไมเรา
<laughs> มึงตกใจเล่นไง
เร็ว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 ใส่ไปเยอะเร็วเร็วอันนี้แร่มาหมดหรือยังหมดแล้วใช่ไหม
อ่ะ หมดแล้ว
เฮ้ยบอยมึงมาดูกล่องกูดิกล่องกูทางซ้ายมือ
ถามจริงนะมึงโกงขนาดไหนมึงชนะเถอะเอาจริง
ทุกคนครับกล่องผมซ้ายมืออันนี้กล่องผมอันนี้กล่องบอยอ่าบอยบอย
แพ้แล้วอ่ะกูยอมให้ก็ได้
กูบริจาคแร่ให้กูให้แร่เพิ่มอ่ากูให้ไปแค่แหละโอเค
อืม เราไม่เคยชนะเราไม่เคยชนะหรอก
โอเคครับทุกคน มาเดี๋ยวต่อไปเป็นศึกของเราซึ่งกฎเราก็จะให้แชร์เปิ้ลทองแค่หนึ่งลูกนะทุกคนเออพร้อมหรือยัง
อันหนึ่ง แล้ว
ถ้าพร้อมเราก็เริ่มไปเลยมาเมื่อกี้ว่ามึงเก่งมากเหรอฮะเออเออ
มึงเฟี้ยวมาจากไหนวะมึงเฟี้ยวมาจากไหนวะมึงเฟี้ยวมาจากไหน
เออ มึงอ่านคิดแล้วเมื่อกี้ว่าจะชนะเหรออ้าวอ้าว
เฟี้ยว มึงเฟี้ยวมาจากมึงเฟี้ยวมาจากไหน
อ้าว อ้าวอ้าวเดี๋ยวทุกคนบอกผมรีบกินไปอีก
มึงเฟี้ยวมาจากมึงเฟี้ยวมาจากไหน
เออเออ เออเฮ้ยเฮ้ย เออเออมึงคืออะไร โอ้ยอย่าโกงดิ
ไอ้โก้ไอ้มึงโกะมึงกากเองอะ
ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ
อันนี้อันนี้อันนี้มึงเก่าเหรอมึงเก่าเหรอ
เออผมขอเงียบได้ไหมพูดมากแล้วแบบมันตีไม่มันเล็งไม่โดนป่ะ อ้าว อ้าว ตายจังทีสิวะ อ้าวมึงว่าอะไรมึงจะตาย
มึงจะเรียกทำไมล่ะ ไอ้จะตายแล้ว
มึงจะตายเหรอเอาอีกทีเดียวเองอะ
เหลือครึ่งหัวใจทุกคน
อีกทีเดียวมันก็ตายแล้วแต่มันตีโดนเราก่อนนะ โอเคไม่เป็นไร
กาจังเลย
เออ เหมือนว่าเกาะมันมีสะท้อนด้วยใช่ไหมเกาะมึงอ่ะ
รู้ดีนี่ฉันอ่านเล็งมาจะได้แรกแล้วยังไงล่ะ
เออ แล้วกูได้ยินเสียงปิ้งปิ้งปังปังเสียงสะท้อน ทุกคนครับไม่ต้องด่าผมนะครับก็ถือว่าเราก็ยังชนะอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็ภูมิใจนะครับว่าเราชนะอย่างหนึ่งเนาะ
ก็ชนะแค่แรกก็คือแบบเราชนะเรื่องการต่อสู้เราก็รู้สึกภูมิใจแล้ว
แหม Data Pack อ๋อ Data Pack กูแพ้นี่ว่ะ เอ้ยแต่
ลาลาลา
เออรู้แล้วแพ้แพ้โอเคครับ นี่แหละจบ
โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ชอบลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description เดี๋ยวผมเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย